สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่างหินพาลุยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะพามาดูนะครับ วิธีการ เช็ค สว่าน หินเจียแล้วก็ไฟเบอร์นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาดูหินเจียก่อนนะครับ เจียตัวนี้นะครับ บางคนนะครับก็คือ ใช้ไปแล้วใช้ไปนานๆนะครับ อยู่ดีๆก็ไม่ติดเฉยเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร เสียหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ คิดว่ามันพังแล้ว อันดับแรกนะครับ ขั้นตอนแรกในการเช็คนะครับ เราก็จะมาเช็ค ตรงปลั๊กก่อนนะครับปลั๊กตรงนี้นะครับ ปลั๊กเสียบนะครับ ว่ามันมีรอยไหม้รอยดำอะไรหรือเปล่าส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ มันจะช็อตตรงปลั๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ขั้วข้างในนะครับช็อตกันแล้วก็สายขาด แล้วเวลาเราไปเสียบไป มันก็จะใช้งานไม่ได้ ครับอันดับแรกเราก็มาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับตัวนี้คือตรงปลั๊กไม่มีปัญหานะครับ เราก็ไล่สายไปเลยนะครับ ไล่เช็คตรงสายไป สายก็ใช้งานก็สภาพดีนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ ถึงเข้ามาสายก็คือมาเข้ามาตัวหินเจียนะครับ หินเจียนะครับ มันก็จะมีถ่านนะครับ แปลงถ่าน หลายคนที่ใช้ไปนานๆก็ไม่รู้ว่ามันมีแปลงถ่าน แปลงถ่านตัวนี้ก็คือถ้าเผื่อมันแปลงถ่านมันหมดนะครับ มันก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ แปลงถ่านตัวนี้ ผมแกะดูแป๊บหนึ่งนะแกะออกมาให้ดู นี่นะครับ แปลงถ่าน หินเจียทุกตัวจะมีแปลงถ่านนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้ประมาณไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อีกสักพักก็คงจะได้เปลี่ยนนะครับ แปลงถ่าน แปลงถ่านมันจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ โอเคครับผม หินเจียผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมา ต่อไปจะมาดูสว่านไฟฟ้าสองระบบนะครับ ระบบกระแทกกับระบบเจาะธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะมีแปลงถ่านเหมือนกันนะครับ ส่วนแปลงถ่านมันก็จะอยู่ หลังทุ่นนะครับ ตรง นี้นะครับแต่ผมจะถอดให้ดูนะครับ ก็จะเวลาไล่เช็คก็จะไล่เช็คเหมือน หินเจียทุกอย่างเลยนะครับ ไล่ปลั๊กไล่สายว่าสายขาดไหมปลั๊กไหมหรือเปล่าปลั๊กเสียบดำสายขาดตรงปลั๊กหรือเปล่า แล้วก็จะมาถอดดูตรงแปลงถ่านเหมือนเดิมนะครับ แล้วแปรงถ่าน ของสว่านแล้วก็หินเจียแต่ละรุ่นจะ อยู่ก็คือข้างหลังทุ่นคล้ายๆกันนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันกับที่ในคลิปที่ผมอัดนี้นะครับ แล้วก็สามารถถอดดูได้ ครับแปรงถ่านสว่านตัวนี้นะครับ เป็นสว่านมากิต้า HP 1630นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ แปรงถ่านก็จะอยู่บนกับล่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนแปรงถ่านได้นะครับ กรณีแปรงถ่านมันหมด ไปดูตัวที่3กันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสว่าน3ระบบ มี เจาะกระแทกแล้วก็ เป็นระบบ เจาะกระแทกด้วยนะครับ 3ระบบ มีหมุนซ้ายขวานะครับ นี้จะเป็นมากิต้าเหมือนกันนะครับ แปรงถ่านเขาก็จะอยู่ หลังทุ่นเหมือนกันนะครับ แต่วิธีการเอาออกก็แล้วแต่ดีไซน์ของสว่านแต่ละตัวนะครับ ว่าเขาจะดีไซน์ แปรงถ่านเอาไว้ส่วนไหนของสว่านนะครับ ก็จะแกะให้ดูทีละตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะอยู่ส่วนท้ายนะครับ ดีไซน์ของเขา นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แปรงถ่านเหมือนกันตัวนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถดึงออกแล้วก็เปลี่ยนแปรงถ่านก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพื่อแปรงถ่านหมด หลักๆก็ที่ผมเห็นมาก็คือส่วนมากก็คือ เป็นปลั๊กเสียบนะครับที่เสีย แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนปลั๊กเป็นปลั๊กใหม่ก็ซื้อมาประมาณปลั๊กใหม่ก็ซื้อมาต่อก็ประมาณ15 บาทนะครับ ตัว15 บาท 20 บาทประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย จะมาดูแปรงถ่านไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อบอสนะครับ Professional EO TCO 200 นะครับ แล้วก็จะมาดู แปรงถ่านไฟเบอร์กันนะครับ ก็จะอยู่ส่วนท้ายของทุ่นเหมือนกันนะครับ นะครับจะแกะดูเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ผมจะย้ายกล้องมา นี่นะครับ แปลงถ่านไฟเบอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถถอดออกไปแล้วก็เปลี่ยนของใหม่เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนนี้ครับ ส่วนท้ายของทุ่นนะครับ เป็นแปลงถ่าน ส่วนการเช็คก็จะเช็คเหมือนกันครับ ไล่ตรงปลั๊กนะครับ ไล่สายตรงปลั๊ก ว่าปลั๊กไหม้ปลั๊กเสียหายไหม ส่วนมากที่ผมเจอจะอยู่ตรงนี้นะครับขั้วปลั๊กตรงนี้ มันก็จะมีรอยไหม้รอยขาดเวลาบิดสายบิดอะไรนะครับ เสียบปลั๊กไปแล้ว ปลั๊กหลวมเกิดอาการอาร์ค แล้วก็จะมีรอยไหม้รอยดำตรงนี้ แล้วก็จะไหม้ไปถึงขั้วข้างใน ปลั๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้สายขาดในนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถใช้งานได้ บางทีก็เสียบไปก็ มันหลวมๆก็จะระเบิดตรงขั้วตรงนี้ครับ เราก็คิดว่ามันเสียแล้ว แต่ เราก็คือสามารถตัดตรงนี้ออกไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นปลั๊ก ซื้อปลั๊กมาเปลี่ยนใหม่ ใส่ปลั๊กใหม่เข้าไปก็ใช้งานได้นะครับ ก็ไล่สายเหมือนกันนะครับ ไล่สายมันตรงนี้มาเข้ามาตัว มอเตอร์นะครับ ก็จะมีมาบางทีก็สวิตช์ก็จะเสียบ้างครับมาสวิตช์ หลายเคสนะครับ หลักๆก็คือที่ผมมาวันนี้ก็คือจะมาบอก วิธีเช็ค เบื้องต้นนะครับ ก็คือเช็คปลั๊กแล้วก็เช็คแปลงถ่าน 2อย่างนี้นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ขอกราบสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม